ゼロになったっていい。
は
อันนี้คือปุ่มเปิดไฟ
左右のベルトについている留め金を
ปิ๊ง สว่าง
ねじれがないように差し込み、緩みがないよう腰の低い位置でしっかりと締めてください。
ปิดไฟ แล้วก็ อันนี้พี่บ๊วยบอกว่า
To fasten your seatbelt,
อันนี้คือเรียก
โอ้เรื่องแอร์
insert the link into the main
แอร์
อย่านะ
buckle without twisting.
แต่ถ้าเราเรียกแอร์แล้ว
To be effective,
เราสามารถ
the
จะไม่เรียกแล้ว
cancel
seatbelt should be
เออ
แล้วก็กด ว่ามึงไม่ต้อง
fastened without loosening tight and low.
มา
また、
อันนี้
ジップフルフラットシートをご利用のお客様は、離着陸時には
อันนี้เรียกแอร์ แล้วก็อันนี้บอกว่าไม่ต้องมา คืนนี้กูจะกดทั้งคืนเลย
腰のベルトに加え、肩のベルトもお締めください。
เรียกแล้วก็กดไม่เรียก เรียกกดไม่เรียก เรียกกดไม่เรียก
外す場合は、レバーを上げるか、ボタンを押してください。
เออ น่าสนุกดี
For those passengers seated in the
น้องฟ้าเราคาดหวังให้มี
救命胴衣は
หมอนรองคอ
座席下、または横にあります。
แต่เขาไม่มีหมอนรองคอแจก
It's okay. It's okay.
มันจะเป็นหมอนนี้ไหนลองดัด
Your life vest is located under or beside your seat.
สิ หมายถึงให้ฟ้าดัดจริต
使用の際は袋を破って取り出します。
<laughs> ไม่ใช่เราเล่นเราเล่นเราเล่น นี่ดัดแล้วเหรอ
หนักแล้วก็นี่ไงปกติ
頭からかぶり、
อ๋อดัด
คือจะนอน
腰に巻いて留め具をかけ、紐を
ขึ้นมา เออ แล้วนอนแบน
เออ
引いてしっかりと締めます。
อ๋อ แล้วก็ดันขึ้นมาให้มันรอ นี
ถ้าทำแบบว่า
่
Tear the bag to
หัวเราไม่
เข้า
remove the life vest.
กลิ้ง
ฟิตกับกะโหลก
อ๋อ พี่ก็
Put the vest over your head.
กับ กะโหลก
Fasten the buckle around your waist
ฟิตกับสกูของเรา
and pull the strap tight.
อ๋ออะไรนะ สกู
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 非常口で客室乗務員の指示に従って、引き手を強く
ภาษาอังกฤษวันละคำ
สกู is mean กะโหลก
引 いて膨らませてください。
To inflate the vest,
มิงกะโล
pull down firmly on the tabs when instructed by the cabin crew when leaving the aircraft.
เป็นไง นอนโอ้โห ดิ้นขนาดนี้ยังไม่หลุด จาก ที่ล็อก สุดยอดไปเลยอะ นวัตกรรมที่ดีมาก
十分に膨らまないときは、
เขาไม่มีการแจกหมอนอีกแล้วนะแต่ว่า
チューブから息を吹き込みます。
ใช้ล็อกเอา อุ้ย
Additional inflation is possible.
มือใคร
เครื่องขึ้นแล้วนะคะตอนนี้
เออ
เครื่องขึ้นแล้ว
<laughs> มีความตื่นเต้น เรากำลังรอเสียงเครื่องซักผ้าหลังเครื่อง พอมันปั่นปรู๊ดเมื่อไหร่เราเครื่องเราจะเริ่มหงายท้องขึ้นไป
พี่แม่
บินสามตลบ ตอนนี้เขาก็อยากให้เห็นเวลานะ ประมาณ อ้าว นาฬิกาของนาฬิกา กี่โมงอะเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลาอุ๊ย
ตอนนี้
ตีสี่แล้วนะคะ
เออ ตีสี่นะ ตีสี่ เห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็น
ในเวลานี้เวลา ตีสี่ เครื่องกำลังจะบินก็ ทุกท่านก็ปิดไฟมืด
เพราะฉะนั้นเรามานอนกันเถอะ
ความตื่นเต้นนี้นะคะ ไม่ได้ไปเหยียบญี่ปุ่นมาเป็นเวลา สิบ ปีได้แล้ว แล้วก็ไม่เคยไปโตเกียวด้วย โตเกียว
เคียว
เราจะ go go to the Tokyo เรามาเรียก
And
เรามาเรียกแอร์กันดีกว่า
yeah, you can do that. You can't do that.
เรา ไม่งั้นเราต้องกดอันนี้เพื่อให้แอร์ไม่มา
พี่แนนอย่าซน
<laughs>
เรียกเหรอ
ไม่ได้กด <laughs> เสียงมันดังใช่ไหม ดังตี๊ดหนึ่ง
ตอนนี้เขาไม่ให้เคลื่อนที่
ฮะ
เรียกมันก็ไม่มาหรอกแอร์เขาก็ต้องนั่งอยู่ที่ที่นั่งเขาว่าเออ
ห้ามพี่ อ๋อ ใช่ เขาก็จะถูกล็อกอยู่กับ belt เราก็จะกดให้เขาประสาทแดกเรียกเล่นๆ
หนูจะด่า ถ้าเป็นหนูเป็นแอร์อะหนูก็จะด่า
ด่าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ทุกคน เรามาดูกัน แดดออกตอนนี้อุณหภูมิ แปด องศา เราก็มายืนอยู่ที่ นาริตะแอร์พอร์ต รับแสงแดด นะ อาหารมื้อแรก ของญี่ปุ่นอะไรอะ ร่อนไส้กรอก มันไม่เห็นไหมล่ะ หึ <coughs> มันไหม้นะข้างนั้นน่ะ รู้สึก อันนี้คือซูชิแท้ อันนี้คือเส้นอุด้งลวกเอง เราต้องมาลอง ซูชิ เขาให้ข้าวเยอะจังวะ อืม อืม อุ้ย ลืมดู นิดนึงมะเร็งหน่อยนึงไม่เป็นไรหรอก ทำไมมันไม่เหมือนในคลิปที่เขาแบบ เอาเนื้อมารูดเนี่ย ฟื้อฟื้อแล้วก็สุก
เริ่มหมูอะ
หูดับ ถ้าเนื้อมันต้องแบบไม่ต้องสุกมากใช่ไหม
อะไรกินหมูไม่ต้องสุกมากอะไรนะ
ไม่ใช่ ถ้าเนื้อไม่ต้องสุกมาก
อ๋อ
หมูก็หูดับอะเด็
กินหมูไม่ได้สุก
เออ ไม่สุกก็หูดับ อันนี้คือน้ำซุปอะไรไม่รู้ คล้ายๆต้มข่าไก่
ก็ต้องการตรงนี้หรือเปล่า
<laughs> แล้วก็มี อันนี้สันนิษฐานว่าเป็นเต้าหู้ หรือเปล่า แต่ว่าหน้าตาแปลกๆ แต่ว่าเราจะลองกันว่ามันคืออะไร
ซูชิยังไม่ได้ไปกินเลยเนี่ย
ฮึ
ไม่กินกาแฟก่อนเลย
มัน มันน่าจะคือแบบ ไตปลาหรืออะไรอ่ะ
อันไหนอะ มีด้วยเหรอ
เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
ตักมาจากไหนอะหม้อ
หม้อหม้อต้มที่มันเป็นต้มผักอ่ะ เหมือนต้มข่าไก่อะ
ไอ รู้สึกมันมันหมูหมูสามชั้นได้ยาวๆ
จริงเหรอ
เออ
มันคือมันหมูอะเนี่ย ทำไมมันเหนียวเหนียวแปลก
อาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของหมูอะไร
ๆ ส่วนไหน ส่วนใดส่วนหนึ่งของหมู
ส่วนเดียว
โอ้โห ชิบหายละ
ส่วนเดียวอันเดียวของหมู
มีหน้าทำไมอร่อยอร่อย
นั่นไง
ตัวเดียวอันเดียว ไม่น่าใช่เปล่า เออ มัน มันคืออะไร
ทำไมมันสู้ฟันเหรอ
มันดึงดึงฮะ ไม่น่า ไม่น่าใช่ มันสู้มือ อืม น่าจะมันหมูแหละ เอาจริง เป็นส่วนของเอ็นอะไรสักอย่างเนี่ยมันเหนียวเหนียวหน่อยแล้วก็ มันคือมันหมู รสชาติก็คล้ายๆต้มข่าไก่จริงๆด้วย แต่ที่รู้คือปลาดิบอร่อย ลองจิ้มน้ำจิ้มดู เค็มๆหวานๆ เอาพี่ชิมหน่อยนะ กิมจิ กิมจิญี่ปุ่น เออเค็ม จริงๆมันต้องเปรี้ยววะ
ดูแค่นั้นเลย
ก็เลยเค็ม อืม ตะกี้อยู่หน้าร้านก็บอกเหมือนอยู่เชียงใหม่ เข้ามาก็บอกอยู่อยู่อากาศ เออ เราจะดูคู่กับรถไฟไป แล้วก็มีรถบรรทุกมาบัง โอ้โห หมดเลย หมดเลย ไปสิครับ ไปสิ โอ้ โอ้โห ดูดิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย what what the เออ ไป เออ ไปหมดแล้ว จะตัดที่หัวเราแล้ว แปว
เออขั้นตอนแรกเขาให้
นี่ก็จะบอก
เขาให้สแกนบาร์โค้ดก่อน
Why? สแกนตรงไหนนะ อ่ะโอเค
เออ ไม่มีโต๊ะแล้วกูจะอยู่ยังไงเนี่ย
อ่าโอเคหนึ่งบาร์โค้ดเสร็จแล้ว
ไอ้
อ่า
สองเอ่อ remove seal and place in machine
อ่า อ่า
อ่าโอเคอ่าแม่แม่โอ้ขอโทษครับโอเคใส่ไป
อ่าอ๋อระวังระวังลูกอ่ะ อ่า ใส่ไป
พอเสร็จปุ๊บเอ่อ push button โอเค
ก็ต้องโอเคไหนโอเค
โอเคแม่ โอเค เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออพุทธป่ะ
อ่ะ push push ไป
อะไรพุทธ เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
โอเค
เติมน้ำ มันเป็นมีมันมีน้ำ แล้วก็ดึงไป ไปปั่นเหรอวะ ใช่ใช่นี่ไง โอ้ฟ้าแค่กลิ่นพี่ก็ กลิ่นเปรี้ยวจัดๆนี่ไงนี่ไงนี่ไงปั่นแล้ว มันเห็นว่ะ เออมันไม่เห็นนะมันสะท้อน
ตื่นเต้นไปกับนวัตกรรม
<laughs>
ฝาอยู่นี่โอเค
อ๋อ
อันนี้ทิ้งให้เขาไปลูก
แล้วก็มาหยิบฝาแล้วก็ทิ้ง เออ ดีงาม
ไม่ไม่พอพรุ่งนี้ฉันไปทำในเมืองจะได้ไม่เขินอาย
เอ้ย <laughs> ทดลองกันก่อน
เออใช่ใช่ใช่จะดูเราดูคุณฟ้าทำก่อนนะพอ
ใช่หนูเป็นหนูทดลองเหรอ
เราก็เรียนรู้ไปพร้อมกัน
เออ นี่เละมาแล้วเละแล้ว
หลอดหลอดก็อันนี้
แล้วรอมันรอมัน รอมันเสร็จ อ๋อกลับไปหารสอื่นที่อื่นนะ
ใช่ใช่ใช่จริงๆมันมีหลายรสชาติมากครับ
รสชาติอื่น เออ
แต่หนูกินบลูเบอร์รี่อยู่แล้วไงก็เลยแบบ
โอเค
เสร็จแล้วเนี่ย
มันเหลือถ้วยสุดท้ายอ่ะ
โอเคเอามาแล้ว
มาแล้วโอ้
อ่ะเสร็จแล้ว
แล้วไม่ออกมาถ่ายรูป
ไม่
ถ่ายจากในนี้เหรอ
เดี๋ยวมาหยิบมาอ่ะหยิบมาหยิบมาโอเค
เอ อ
แล้วก็หยิบฝานี่ครับหยิบฝานี้ สรุปก็คือหยิบแต่แก้วไปกระเป๋าตังค์เสร็จกู
ใช่
กระเป๋าตังค์เสร็จกูเล็งอยู่
มันเล็งอยู่ ตัวมันเล็งอยู่
พี่ตอยทำแบบนี้กับหนูนะหนูยิ่งไม่มีตังค์อยู่
เรียบร้อย เอ อรุณสวัสดิ์ นาชิซูโอกะ ดูสิ เราก็คิดว่าตื่นมาเราจะเปิดหน้าต่างเพื่อว่าเราจะเห็นวิวฟูจิ ไหนฟูจิ เป็นเทือกเขาตะนาวศรีหรือเปล่า ตอนนี้ทานข้าวเช้าเสร็จแล้วออกมาดูวิวข้างนอก ในอากาศลบสาม แต่ยังไม่เห็นฟูจิ เพราะว่าตอนนี้มีแค่ ทะเลสาบข้างหน้า ที่มีแต่ต้นไม้บัง อันนี้เป็นห้องอาหารนะคะ ที่เราทานกัน ช่วงเช้าที่ผ่านมา แล้วข้างบนก็จะเป็นห้องพัก เมื่อคืนเรานอนชั้นหก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โห เรานอนชั้นบนสุดเลยเหรอเนี่ย เรานอนชั้นหกกันนะคะ ห้องของเราน่าจะฝั่งนู้น บรรยายบรรยากาศให้หน่อย
มีแนนต้องพูดเหมือนกันด้วย
เอ้า
ดี เอ้าเดินมา
รอตั้งนาน
หรือว่าให้พอสองพูด
บอกบรรยาย บรรยายบรรยากาศให้หน่อย ดี
วันนี้นะคะ
ตอนนี้โอกาสในองศานะคะ
หนึ่งองศาเหรอ
ลบสาม
คือแบบว่าน้ำมันเห็นแบบเป็นเงาสะท้อน
เป็นเงาสะท้อนได้รีเฟก
แล้วเราก็โชคดีมากคือฟ้าแบบไม่มี
เออ
ไม่มีเมฆไม่มีอะไรมาบดบัง ต้องการให้เราได้เห็นเต็มเต็ม
ใช่
เต็มเต็ม steam
แล้วนั่นก็คือเป็ดหุ่นยนต์ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย ไหนกูซูมดิ
ต้อนรับนักท่องเที่ยว
นี่เหรอ เป็นหุ่นยนต์ <laughs> มีกี่ตัวเนี่ย ใครบังคับอยู่เนี่ย
เนี่ย
หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเท่าที่เห็น เป็นหุ่นยนต์อยู่หน้าน้องฟูจิ
ไม่แกเห็นปะล่ะทุกตัวมันว่ายน้ำมาทางเดียวกันหมดเลย
จริงเหรอ เฮ้ย โอ้มีอีกเพียบเลยนี่หว่า
ใช่ทุกตัวว่ายน้ำมาทางเดียวกัน
ใช่เหรอ
ยกเว้น ยกเว้นตัวนู้นเป็นสีดำ
ไหนไหนไหน
ตัวรู้ผู้คนบังคับ
พี่ว่าบ๊วยบังคับแหละเอาจริง นี่ไงน้องสีดำ โอ้อะไรจะขนาดนั้น
อันนี้ถ่ายรูปฟูจิฉ่ำนะ
เออ สุดยอดไปเลยว่ะ ดีใจมากที่เราได้เห็นนะ พี่ไม่ต้องแล้วก็พี่ไม่ต้องเดินมาเองนะ สองกิโล
เขา
หลังจากที่เราถ่ายน้องแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ฟูจิเพื่อเล่นสกี
บนฟูจิเลย
แต่เราจะไม่เล่นเพราะเราจะถ่ายรูปเดียว
ได้
เสียงอาจจะห้าวๆหน่อยเพราะว่าหนาว โอ้มันดี เราหันมาดูข้างนี้บ้างนะ เห็นบรรยากาศ คนก็จะมาถ่ายฟูจิกันเพียบ แล้วก็มีร้านกาแฟตรงนี้ วิวดีมากแต่ว่าไม่เปิด คิดว่าไม่เปิดนะ ไม่รู้มีเขียนว่าอะไรนะเมื่อคืนเราพักที่พักอยู่โซนนู้นนะ เราอยู่ทะเลสาบหลังเขาตรงนี้ไป ก็เลยไม่เห็นฟูจิทิศแต่ว่าเช้ามาเราก็เลยรีบออกกันมานะครับ เพื่อจะมาดูลานนี้ มาดูฟูจิลูกนี้ <laughs>
เออ
ความพยายาม
เออถ่ายรูปด้วยความพยายาม
<laughs> เออ <laughs>
เขารู้ตัวไหมนะ
เนี่ยมีใครทำอะไรให้เราแบบนี้บ้าง
เขารู้ตัวไหมอะ
เออไม่รู้ เออ ถ่ายซ้อนถ่าย เออ <laughs>
ว่า
นี่หนุ่มผู้โดดเดี่ยว
จะไปยืนมุม
น้ำจากมังกร เรามากินน้ำจากมังกรเขาบอกกินแล้วจะอายุยืน หรอ อายุยืนสุขภาพดี อุ้ยลื่นตกใจหมด ยังไม่กินเลยเพน ไม่มีไม่มีที่ตักน้ำมังกร
ใช้มือ
ใช้มือวัดพี่แนน
อ๋อเอาวักวักคนละอึกสองอึก อู้ อู้ ปลาอะไรนะบ๊วยบอกว่าปลาอะไรนะปลา เอ ไอ เหรอ ปลาฮาร์ปอะไรวะ ปลาคาร์ฟ ไม่ใช่ปลาใส่ถ่านไอ้บ๊วยบอกปลาใส่ถ่าน อะไรนะ ไหนบ๊วยวักยัง
อ๋อตักแล้วเอาปากคาบอะเหรอ น่าจะมีแหละ
บอกสิที่ที่ไหน ที่นี่หมู่บ้านมาน้ำใส
หมู่บ้านบ้านหมู่บ้านน้ำ
<laughs>
องค์เดียวครับ
ในระหว่างที่ไกด์กำลัง
นะเพราะเขาเป็นลูกของเทพเจ้าท่านนี้นะครับ สังเกตได้อย่างเดียวนะครับทำไมคนญี่ปุ่นถึงนับถือเทพเจ้าเยอะมากมาย
เล่าถึงวัฒนธรรมของญี่ปุ่น เราก็จะมาชิม
สังเกตธงของญี่ปุ่นเราจะเห็นธงญี่ปุ่นเป็นสีอะไรครับ
โมจิ สตรอเบอรี่กัน
สีขาวแล้วก็สีแดง
เพราะฉะนั้นแล้ว
สีแดงสื่อถึง
หาที่วางก่อน จะทำร่วงไหมเนี่ย
พระอาทิตย์ครับสีขาวสื่อถึง
ปึ๊บ
พีชโอ้สันติภาพก็มาโลกสวยมากอาจารย์นะ
อุ้ยนิ่มมากเลย โอ้
หิมะก็มานะครับผมนะสีขาวคือประชาชนครับ
ข้างในมีถั่วแดงปะ เสียงตัวดังนิดนึง
นะเพราะว่าพระอาทิตย์ครับนะก็เป็น
เราจะกินให้ดู
ดังดุจดังเทพเจ้านะฮะเทพเจ้าองค์นี้ครับมีนามว่าท่านอมาเทราสึนะครับเป็นผู้หญิงท่านเดียวนะครับในกลุ่มเทพเจ้าที่คนญี่ปุ่นนับถือที่สุดนะครับนะ
อืม ชุ่มฉ่ำ ของดี ดี
เป็นเทพเจ้าแห่งพระอาทิตย์
ทุกคนที่นี่คือหิมะของจริง ไม่ใช่หิมะ ที่ทำจากเกลือ ใช่ไหมลองชิมยัง <laughs>
เป็นร้านไม่เหยียบแล้ว
เออ ชิมนี้ว่าใช่เกลือหรือว่าของจริง เฮ้ย พูดเล่นนะเว้ยชิมจริงเหรอ
ไม่หนูจะจับ
นึกว่าจะชิมหิมะว่ะ
ว่าไม่รอดอ่ะ
เอ้ยหิมะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายโม
เช็คซิใช่หิมะจริงป่ะ
เอ้ยแต่มันเป็นน้ำอยู่นะ
มันเป็นน้ำแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองโหมดกลางคืนหน่อย
หิมะเทียมเหรอ
ยกมือชูกับชูขา
ก็คือทำน้ำแข็งใสมาเหรอ แล้วก็มาโรยที่นี่เหรอ เพราะว่าหิมะจริงต้องขึ้นไปบนนู้น เนี่ย คนเขากำลังเล่นสกีกันอยู่ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด แต่ว่ามุมนี้ไม่เห็นฟูจิซันนะ ฟูจิซันโดนต้นไม้บัง ตอนนี้ลืมตาไม่ขึ้นนะ เพราะว่า รู้สึก แสงแดด ปะทะกับแสงหิมะขาว อ๋อขอโทษไอ้นี่บัง อันนี้ก็คือลานสกีที่เรามาเที่ยวกันนะคะ ฝั่งนู้นก็มีเด็กๆซ้อมสกีกันเต็มเลย ตรงนู้นน่ะ น่าจะเป็นโรงเรียน สอนเล่นสกี อยากลองขึ้นกระเช้าอันนั้นจังเลย ขึ้นไปดูข้างบน แต่เชื่อไหม ระหว่างที่ยืนอยู่เนี่ยคือ หายใจไม่ออก อากาศน้อยมากเราก็เลย มีความรู้ว่าเราต้องขยับตัวให้มันน้อยๆ หุยเฮ้ยอันนั้นเจ๋งว่ะแม่งเป็นลาน ลานกระโดดเหรอ เชี่ย เราลองเราลองเลงเดี๋ยวดูดูคนนั้นมาละเขาจะขึ้นลานไหม ปื๊ด ปื๊ด ปื๊ดอ้าว ไม่กล้านี่ว่าฉลับข้างมาแล้ว ไม่มีใครมากระโดดโชว์เลย อยากเห็น เสียงไม่ค่อยมีนะ เพราะว่า พูดมากไม่ค่อยได้หายใจไม่ค่อยทัน อากาศน้อย เห็นแบบร่องแตกลายงาของ
ล่อง
<laughs>
ลอยไหม
ไม่ใช่ รอยแบบว่าเนี่ยรอยแบบ รอยแตก
ล่องไข่เห็นล่องไข่
ร่องของฟูจิซัง
ไม่ได้ดีขึ้นเลย
เห็นร่องรอยของฟูจิซัง ที่มี เมฆลอยมา นิดหนึ่ง หน้าตาเต่งๆเออตั้งแต่มาแล้วเห็นมันเป็น เมฆอะไรอ่ะ ใครเดินผ่าน
มีคนเดินผ่าน
เออ เออว่ะเออเหมือนอยู่โรงหนัง
หนังซูมมาก่อน ไอ้นั่งนั่งดูแล้วก็หัวใครไม่รู้
เออ แล้วมือก็กระกระกระ ฮะ ยังซูมอีกเหรอ เนี่ยตอนนี้อยู่ร้านอาหาร ที่เราใช้กดตู้ เราจะได้ใบเสร็จแบบนี้ออกมา แล้วเราก็ รอเขาเรียก จากหน้าจอ ยังไม่ถึงคิว อ่า ได้ข้าวแล้ว นี่คือ extra ใช่ไหม extra extra มาก ๆ ดู ใหญ่โตมโหฬาร เราได้ เอ้ย พี่ได้หมูด้วยอ่ะ แล้วก็ผักดอง
แล้วก็ฉีกแล้ว
แล้วก็มี
แสดงว่ามันน่าจะ
น้ำซุป แต่ว่ามันมีซอสอะไรบ้างเนี่ย
มากินนี่ก็
ยากินิกุนี่มันเป็นไงอ่ะ หวานหวานเนาะ
คือหนูไม่รู้
ไม่ใช่ว่ะ
แต่หนูเคย
มันดูมันดูใสๆอ่ะ
ร้านยากินิกุที่ประเทศไทยอ่ะ มันเป็นร้านเนื้อย่าง ร้านเออ
หรอ แล้วนี่อะไรอ่ะ
ที่ประเทศไทย
จริงอ่ะไม่เคย
ทำไมไม่เรียกแบบที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เพราะว่ามันเป็นคนญี่ปุ่นไง <laughs> เลยพูดถึงประเทศไทย อันนี้อะไร นี่น้ำสลัดเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วน้ำแล้วน้ำซอสพี่มีไหม นี่อะไรวะ <coughs> ไม่หาซอสเยอะเกินงง พี่ลองอันนี้แล้วกัน เนี่ย มันน่าจะเป็นซอสหวานป่าวะ
พี่แนนก็ลองชิม
ต้องลองให้หมดนะ เอาเป็นว่าลงมือกินดีกว่า มาแล้วเหรอ เริ่มแล้วมา โอ้โหหนู ไม่พลาด เอาตัวไหนสีฟ้าเหรอ จับให้ได้นะ ได้ไหม
ไม่เดี๋ยวไฟพี่ไว้
เฮ้ย ได้เอ้ย โอ้ยนิดเดียว เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่ร้อยเยนเหรอ มันได้ เอ้ยเอ้ย
มันหลุดอ่ะ
โอ้โห บวยใช้ใช้ให้มันกลางดีด ดีดลงมาได้ไหม มันใกล้แล้วนะ
กองเชียร์
โอ้ย ดูดิ มันกระแทกแล้วมันก็ร่วงลงไป เสียใจ อ่ะไป ว่ามีอะไรลงไปดูสิ อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลย ตัวเบลเลอร์เลย อันนี้ทำไง อุ้ย
จับเลยเอาถุงมาเยอะ
อันนี้มันดูแบบน่าจะได้ปะวะ
แม่รู้หนึ่งต้องถือถ้วยใหญ่ๆกลับบ้าน
เออ เฮ้ย ดูพอสอดิ เฮ้ย
มันไม่ได้ง่ายหรอก
ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ร่วง
ได้
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ร่วง
เนี่ยแม่งมันโห ฉลามด้วยอ่ะ น่ารักนะเนี่ย เฮ้ย แต่แพนกวินก็น่ารักนะ
อ่าลองอีกทีหนึง
อีกทีนึงอีกทีนึง ถ้าได้นี่มีเฮ
รอบนี้โมกุซัง
<coughs>
ไปโอซาก้าน้อยมาก
อืม ได้ปะวะ
ไม่รู้
เอ้ย มันไม่ขึ้น โอ้ย มีการเกี่ยวตูดนิดนึงด้วย
อันนี้ก็เป็นท่าที่ดีนะ
เขี่ย
เอาดิ
<laughs>
ลองจับ
เออ เพราะว่ามันจะ
ใช้ปลาซื้อจับจับได้
มันจะมันจะ มันจะไอ้นี่เลยนะ รวบ เอาพี่บ๊วยมือ มือวางอันดับหนึ่ง
ใจนึกว่าสุดะ
ไม่แต่ที่นี่มันจับสองร้อยเยนอะแพงอยู่เดี๋ยวไปจับอีกสาขาสถานีหนึ่งก็ได้บวย
อ๋อ
ไอ้ที่เราผ่านมาน่าจะถูก
โว้ย รวบตูด รวบตูด โอ้โห ไม่เข้า
อาจจะเข้าป้ายก็ได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห ล่วงแล้ว
ยากอยู่ ไป ไม่ไปอีกไปอีกสาขาหนึ่งอะอันนี้ที่นี่มันเอาไป
แง ที่นี่มันยังไม่ถูกพอใจ มันเหมือนหัวจิ้งจกโผล่มา จากเสา มันเหมือนจิ้งจกอ่ะ อุ้ย
เหมาะแก่การกินซี
เดี๋ยวดูสิ
กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสุด
กินข้าวแล้วมองหน้ากัน เอ๋ ว้าว ว้าว อย่าแย่งกันพูดสิครับ <laughs> นี่แหละนะสวนสนุก สนุกสุดๆ ต้องคนเยอะ คนไม่เยอะสิแปลก เป็นสวนสนุกร้าง ไปซื้อหมวกกันดีกว่า เดี๋ยวมันไม่เข้าธีม เดี๋ยวเราต้องเข้าไปกันเถอะ อุ้ยดูข้างในนี่ข้างในมีภูเขาไฟ บรรยากาศดีมาก
くるくると回るメリーゴーランド、繰り返す景色変わらない想い。つまらない飽き性を一つ溶かして飲み干せばそれだけでいい変われるよね。